ที่เตือนมา ข้าน้ำเมือ นมเมือ
ได้กดแชร์แล้วส่งให้เราอะแชร์แล้ว ยังไม่มีใครเข้ามาดู ไกลดูนะครับแผ่นดินถล่มของช่างแม็ก จังหวัดสุรินทร์ครับผม
ช่วงเสียงของเขาอาจจะแหบแห้งไปบ้างนะฮะเพราะว่า เมื่อคืนกล่อมหูดีนะ
ใช้กลาง
คือ
กลางใช้ข้างนี้
ขอ
ข้างนี้
ใส่ต้น
ข้างนี้สิบสองเอ้ยสิบนิ้วครับ
สัก พอพรุ่งนี้พี่ก็
ฝั่งนี้สิบสองนิ้ว
จะลาเจ้า ไป ที่คงนอนดินพระที่มา
เสียงชัดเจนไหมครับผม
ไกล ขอพึ่งชายคาและอาสา โปรด
สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผม
ใจ สา ริกา
ที่เข้ามารับชม
ค่ำคืนนี้ ที่ไรที่สุขหัวนอน ขอเพียงพักผ่อนสักคืนเถิดนางแก้วตา เพียงอาใจค้างสักตาที่ก็ จะลา สงสารสาริกา
นี่แหละครับผม
ที่บ้านรวย
ใช้แค่ สี่แท่นครับผม
ปรับ น่าสมเพชโอ้ยนาเวทนา โอ้สาริกาเวลานี้ไรรักเออนอ
กินอยู่ที่สิบสามแอมป์หรือสิบสองแอมป์สิบสี่แอมป์ครับผม
ก็ใช้คาเคียง บังงอ พอพรุ่งนี้เช้าแดดอ่อนๆพี่ก็จะจอดจำลา ต้องโบก บอยบินด้วยใจอาวรณ์
สวัสดีสองร้อยห้าคนครับผม
ไป
สวัสดีครับสองร้อยสิบคนแล้วครับผม
ก่อนเธอสา กา
คอมเมนต์กันได้นะครับผม ภาพและเสียงชัดไหมครับผม
ขาดลมปรา และชายคา หากพักคนจะเมตตาให้สาริกา อัน นอน สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดี ทางเจ้าภาพสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
เดี๋ยวพาไปชม เครื่องปรุงครับผมใช้สุดที่รัก
ค่ำคืนงดงามความเกียรติของเจ้าภาพพร้อมกับระบบ
ตัวเดียวครับผม ไม่ได้ใช้แผงครอสใดๆทั้งสิ้นครับ
ผลการแสดงของพรสิงแก้วอินเตอร์เสิร์ตในรูปแบบของดนตรีย้อนยุควันนี้
สวัสดีสองร้อยเจ็ดคนครับผม คอมเมนต์ได้นะครับผม
ต้องโทษ โดยบินโดยใจอาวรณ์ หาที่พักผ่อนไปก่อนเดินสายกา เพราะหน้าที่ชายขาลงมา
เสียงชัดเจนไหมครับผม
และชายขา
ใช้ทัดสองชุดนะครับผม
ตั้งคนจะเมตตา ให้สาริกา พักเมือโน
เดี๋ยวพาไปดูเครื่องปรุงครับผม งานบวชครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณ คิดถึงบางอ่อน ละครให้ตอนที่โบ ความหลังจะโต หลังโบ จะนั้นเปลี่ยนใจ ลืมสิ้นศรัทธา
ใช้ปรีตัวเดียวครับผม
ที่ว่า
ไม่ได้ผ่านคลอสใดๆทั้งสิ้นครับผม
แล้วเจ้า ทำไม เปลี่ยนใจ
คนดูสองร้อย
วันออกพรรษา คิดถึงตลอดถ้าบอกให้ตอนที่โบ
คนดู คนดูเยอะ
หลงจึงโอ้ หลังโบ จะเข้าวิวา แต่ต้องเศร้าใจ
นี่ครับผมใช้ปรีตัวเดียวแล้วก็ผ่านมิกแล้วก็ไม่ยังไม่ได้ไม่ได้ใช้คอร์สครับ
ความรัก ออก
อันนี้คือ
สุดฟ้า
ขอบคุณครับผม
ดี พ่อเอ๋ยบาง แล้วมาอุ้มบอนทำไม
นี่ครับผมใช้ปรีตัวเดียวครับในปรีสุดที่รักครับผม ใช้ปรีตัวเดียวแล้วก็ผ่านมิก ใช้สาย multicore ครับผม สาย multicore ครับผมนี่ ลากไฟครับผม
หล่นจากมือคนดี แต่รักจากมือแม่ คน
ติชมกันนะสวัสดีครับผมสองร้อยห้าสิบสี่คนครับผม
ใช่แล้ว
อยากไปดูตรงไหนบอกได้ครับผมเดี๋ยวเดินไปให้ครับผมสวัสดีสองร้อยหกสิบหกคนครับผม
บวชไม่นาน
ไม่ได้คัดขึ้นเลยนะครับเบสมีแต่คัดลงครับ คัดเบสลงอย่างเดียวครับผม
โยม
นี่ครับผมเราพาไปดูตู้ลำโพงของช่างแม็กสุรินทร์ครับผม นี่ครับผมสวัสดี พี่ก๊อฟด้วยครับ พี่ก๊อฟ บวชนาคคอปนะครับบวชนาคพี่ก๊อฟครับผม อยู่ตำบลเมืองนี่ครับผมนี่ครับกำลังเริ่มครับวันเริ่มงานครับผม แม่ครัวกำลังทำของอยู่ครับผม
แล้วว่าอุ้มบอนทำไม หากคิดเปลี่ยนใจ ทำไมอุ้มบอนให้พี่ ก็ลาง
เดี๋ยวพาไปชมตู้ครับผม
น้องหลุด
เบสยี่สิบเอ็ดนิ้ววอยหกครับผมดอกละหำ
จากรักจากแม่
power ครับเดี๋ยวพาไปดูชมพาไปชมครับ
ที่จะแห่หน้า ไป ใช่แล้ว เป็นลางสังหรณ์แม่ มา ที่บวชไม่นาน
power ที ดี เค นะครับผม
รักเปลี่ยนใจ โบราณท่านว่า
ข้างข้างละสองข้างละ หนึ่ง channel ครับผม
ขอเตือนเพื่อน
ข้างละหนึ่งคู่ครับผม
อย่าให้อุ้ม
ติชมได้นะครับผม น้องใหม่ในวงการเครื่องเสียงครับผม กำลังหัดเล่นครับผม มือใหม่ครับผมจริง จริงๆแล้วมือใหม่ครับไม่ได้เพิ่งเล่นมานานนะครับผมเพิ่งมือใหม่ครับผม นี่ครับผมชมตู้ช่างแม็กได้ครับเนี่ย
ครับสองผลงานเพลงช้าๆในช่วงแรกพากันไปจากศิลปินหนุ่มโรรอประจำทีมงานกิกเกอร์เอ็นไฟครับ
นี่ครับผม ไม่ใช่แผ่นดินไหวนะครับแผ่นดินถล่มของช่างแม็กครับผม
ช่วงนี้พบกับศิลปินสาวในช่วงเช้าแล้วก็พบกับเธอในช่วงเย็นกันต่อนะฮะ
ไม่เห็นข้างในหรอกเห็นข้างในไหมครับ
นำผลงานเพลงนี้ของอาจารย์ศรีไพรไทยแท้มามอบให้รับฟังกันครับกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าบวชนาคจิโกเชิญรับชมรับฟังครับ
สวัสดีสองร้อยสี่สิบสามคนครับผม เดี๋ยวเร็วๆนี้จะเพิ่มเป็นยี่สิบสี่ใบครับผมยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่ครับผมดอกยี่สิบเอ็ดนิ้ว รอรอชมได้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผม
โกทูเข้าวัดเสียเถิดพี่จ๋า บวชเสียทีดีกว่า คน
ถ้าคอมเมนต์ใดที่ผมไม่ได้อ่านหรือมันไม่ค่อยขึ้นนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับผม สวัสดีสองร้อยห้าสิบแปดคนครับผม ใช้แค่นี้แหละครับผมสี่แท่น ใช้แท่นบางๆหนึ่งยูครับผม อันนี้ฟังเสียงด้านหลังนะครับผม เดี๋ยวจะให้ฟังข้างหน้าอีกรอบนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับเซวิส เซวิสบ้านป่าเมครับผม พี เค ครับผมทีมงาน พี เค ครับผม เสียงชัดเจนไหมครับผม
ลาก่อนการนี้ ถ้าเจอเมื่อไร ขอ ได้ เก็บของทั้งทองและพี่ หวังที่มาบอก รู้
นี่ครับผมดู power ครับ
ค่ะขอกราบสวัสดีนะคะสำหรับช่วงเย็น
ดูไฟครับผม
หลังจากที่เจอเจอกันในรอบเช้าในรูปแบบของหมอลำ
กระแสกินครับผมกินกระแสเท่าไหร่
แก้วนะคะ สำหรับเย็นนี้ก็สนุกสนาน
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เป็นทีมงานน้องเล็กๆนะครับผม ไม่ได้เป็นทีมงานใหญ่ครับผม ทีมงานเล็กๆน้องใหม่หัดเล่นครับ เดี๋ยวจะพาไปชมไฟไฟทางตกนะครับ ตอนอัดเบสไฟทางตกครับผม สวัสดีสองร้อยหกสิบสามคนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวให้ฟังไกลๆดูนะครับ เดี๋ยวฟ้า ชมไฟดอกไม้ครับผม
มาโบ โร
ดูไฟทางกระพริบนะครับดูดีๆนะครับ ดูไฟทางจากกระพริบนะครับ ดูไฟทางดีนะครับเดี๋ยวผมเดินให้ดูใกล้ๆครับว่าไฟทางกระพริบ โอ้เพลงจบก่อนครับเดี๋ยวให้ดูว่าไฟทางกระพริบครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ครับเพลงกำลังขึ้น
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวให้ดูนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือที่มอบให้นะคะขอบคุณสำหรับทางคณะเจ้าภาพนะคะ
ไฟทางมันจะกระพริบนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เพลงจบอยู่นะครับรอสักครู่นะครับ
กับการต้อนรับนะคะทีมงานเป็นอย่างดีตั้งแต่เช้านะคะค่ะมอบผลงานเพลงช้า